สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับสุอีกเช่นเคยนะคะ มื้อนี้ จะพามากิน ตำซั่วตีนไก่ <laughs> นึกบ่ออกกันได้ดิบ่ได้กินโดน พอดีมีไข่ฟองนึงเนาะค่ะเนาะนี่ก็เลย ถอดลงมาจ้ะแล้วก็มีผักดีเด้อค่ะ ผักสุ มื้อนี้บ่ได้ใส่ถาดใหญ่หรอกค่ะ ใส่อันนี้ก็ใหญ่เพียงพอแล้วสุขึ้นมากินข้าวข้างบนนะคะ แฟนเบิงทีวีข้างล่างเสียงดังโพด บ่มีสมาธิ มาเด้อจ้าเพื่อนๆ พุ่นอุ้ยตีนไก่สุพุ่นนะ อุ้ยสุก็มีเส้นข้างล่างอีกเด้อค่ะเพื่อนๆเส้นสุเพียบเลยแต่ว่าสุบ่ได้ใส่หลายนี่ เห็นบ่คะเห็นบ่ นี่ก็ นี่ค่ะ <laughs> ตีนไก่ <laughs> อุ้ยหลายขนาดพี่น้อง อันดับแรกอะ นี่เลือกก่อน มาเด้อค่ะเพื่อนๆมากินกับสุ บ่ได้กินโดนค่ะหิวหิว อยากกิน พี่น้องเอ้ย โอ้ยรสชาติแซ่บแซ่บพี่น้อง ตำแตงเลยค่ะนี่ น้ำหลายๆน้ำเต็มเลยอะ อยากเฮ็ดแนวกินแนวอื่นกินอยู่ค่ะก๋วยจั๊บอิหยังจั่งซี้ค่ะ บ่มีเวลาทำเพื่อนๆเอ้ยหลังๆมาสุก็ยุ่งเนาะค่ะเนาะ ไปเฮ็ดงานกลับมาก็อยากกินอิหยังแซ่บๆ เส้นมันอยู่ข้างล่างเส้นมันขาดเบิดค่ะพี่น้อง สุโขกแห้งโพดหรือเปล่า ยั่วโดนไปโลด <laughs> เส้นขาด ตำแตงซั่วตีนไก่ มีน้ำองุ่นพร้อมเด้อค่ะเพื่อน น้ำองุ่นดับคาว <laughs> โอ้ย หวาน แซ่บ แซ่บแซ่บ เมื่อวานนี้ มีหมู่มากินข้าวอยู่บ้านเนาะค่ะ สนุกมากเลย ซูก็เฮ็ดกับข้าวไป ดื่มไป คุยกันไป แฟนก็เล่นกีตาร์ ฮ้องเพลงกันไป สนุกมากเลยค่ะเพื่อน ว่าจะเอาตีนไก่นี่ไปชุบแป้งทอดเด้อค่ะเพื่อน แต่ว่าซูเอาแป้งไว้ไสบ่รู้ แป้งทอดกรอบเขาอะ หาบ่พ้อ ตำแตงน้ำมันหลาย กินยามใดก็แซ่บๆ เนาะค่ะเพื่อนๆ ตำอิหยังก็ตาม ถ้าน้ำหลายๆ มันแซ่บแฮงขนาด กินไข่พร้อมเพื่อนๆ ไข่ฟองหนึ่งมันแตก มันร้าวหน่อยหนึ่งค่ะ ซูก็เลยเอามาทอด ซื้อไข่มามันร้าวค่ะ ย้านมันเสียก็เลยมาทอดไข่ดาวกิน ซูใส่ขนมจีนบ่หลาย ก็เลยจับบ่ขึ้นค่ะ ช่วงนี้บ่ได้ไปหาเห็ดเลยค่ะเพื่อน ฝนมันตก ตกมาหลายมื้อแล้ว มื้อนี้มีหมู่โทรมา เพิ่นไปเก็บเห็ดผู้เดียว เพิ่นโทรมา เพิ่นว่าเพิ่นพ้อเห็ดกำลังขึ้นหลายหลาย ฝนตกใส่ว่าซั่นว่า ก็เลยให้ถ่ายรูปมาให้เบิ่ง ให้เพิ่นส่งเข้ากลุ่มเห็ด เขาบอกว่าเห็ดพิษว่าซั่น อย่าไปเก็บมากินเด้อ <laughs> ขึ้นเต็ม บ่มีเห็ดผึ้งจักดอก เพิ่นไปได้ ไปเจอเห็ดพิษกำลังขึ้นเต็มอยู่ เพิ่นก็เลยกลับบ้านซ้ำ กลับบ้านมานอน <laughs> เห็ดมันก็ขึ้นหลายอยู่ค่ะ อยู่อังกฤษเห็ดมันก็ขึ้นหลายอยู่ แต่ว่าเห็ดมันก็แตกต่างกันไปเนาะค่ะเนาะ ประเทศอื่นนี่เห็ดเขาหลายหลายงามๆ ไข่ก็แซ่บๆ เด้อค่ะเพื่อน ไข่เนี่ยมันเฮ็ดให้อิ่มไว แต่ว่าการกินไข่ซุมื้อนี่มันมีประโยชน์เด้อค่ะ กินมื้อละสองฟองก็พอ อย่าไปกินหลาย โปรตีนสูง กินไปกินมาก็เผ็ดอยู่เด้อค่ะเพื่อน ซดน้ำอีกก็จักหน่อยก่อน ขนมจีนซูอยู่ข้างล่าง ซูบ่ได้เอาขึ้นมานำ มีคนถามซูว่าเป็นหยังกินหลายคือจั่งบ่อ้วนว่าซั่นว่า ซูยอมรับว่าซูเป็นคนกินเก่ง กินหลาย ว่างบ่ได้กิน แต่ยามซูไปเฮ็ดงานนี่ การกินของซูมันก็จะลดลงเนาะค่ะ แต่ถ้ามื้ออยู่บ้านนี่ โอ้ บ่ต้องห่วง กินเบิดมื้อ จั่งซี้ ซูกินเนี่ย ซูกิน โอ้ย เบิดเด้อค่ะ กินหลายพร้อม แต่ว่าสมมุติซูกินจั่งซี้ ซูกินหลายจั่งซี้ มื้ออื่นซูจะกินหลายเฉพาะช่วงแลงเด้อค่ะเพื่อน ช่วงยามมื้อเว็นซูจะกินน้อย แต่ว่ากินกระจุกกระจิก กินนั่นกินนี่ กินให้มันรองท้องอยู่ตลอดเวลา แต่เฮาบ่กินหลายไง เฮาบ่กินช่วงแลง บางคนก็บ่กินช่วงแลงเนาะ แต่ซูอะกินช่วงแลง ซูดื่มกาแฟ ก็เป็นกาแฟดำ บ่ใส่น้ำตาล บ่ใส่นม ชงกาแฟกะกินช่วงเช้าก่อนกินข้าว คือกินก่อนเลยให้มันอยู่ท้อง เฮาจะได้กินข้าวน้อยลง ก็แล้วดื่มอีกรอบหนึ่งก็ตอนเที่ยง แค่นั้นล่ะค่ะ ที่ซูดื่มกาแฟ มันจะซอยได้ มันจะเฮ็ดให้เฮาแบบบ่ค่อยหิวข้าวปานใดเนาะค่ะเนาะ กาแฟดำ ฟิน บ่ได้กินนานฟินเพื่อนๆ เบิดครึ่งหนึ่งละเพื่อนๆ กัดพริกจักหน่อยก่อน <laughs> หอมมากหวานเจี๊ยบ เอาละเด้อค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววิดีโอมันสิยาวจนเกินไปเนาะค่ะเนาะ ซูก็จะลาเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ไปเพียงแค่นี้ เดี๋ยวกลับมาพบกับซูใหม่ในวิดีโอหน้า สำหรับวิดีโอนี้ก็สวัสดีค่ะ